คุณอาจไม่ทราบว่าเทคโนโลยีต่อต้านการปลอมแปลงของธนบัตรได้รับการคิดค้นและจัดการให้เกิดขึ้นในทุกขั้นตอนการผลิต นับตั้งแต่การออกแบบ การผลิตแม่พิมพ์ วัสดุในการพิมพ์ หมึกพิมพ์ รวมไปถึงขั้นตอนการแกะแม่พิมพ์ธนบัตร ความประณีตและรายละเอียดต่างๆของเทคโนโลยีต่อต้านการปลอมแปลง ไม่ได้มีเฉพาะธนบัตรชนิดราคาสูง แต่รวมถึงธนบัตรชนิดราคาต่ำ อย่างธนบัตรชนิดราคา ยี่สิบ บาท และ ห้าสิบ บาท ที่เราต้องใช้จ่ายในทุกวันนี้อีกด้วย ในขณะนี้ธนบัตรฉบับราคา ยี่สิบ และ ห้าสิบ บาทแบบใหม่ได้ออกใช้แล้ว เพื่อให้การรับธนบัตรแบบใหม่ทำได้อย่างมั่นใจ เราควรทำความรู้จักกับเทคโนโลยีต่อต้านการปลอมแปลงที่ได้พัฒนาขึ้นจากเดิม ตำแหน่งการวางภาพซ้อนทับ ตัวเลขแจ้งชนิดราคา ในตำแหน่งมุมซ้ายของธนบัตรที่สังเกตได้ง่ายขึ้น ตัวเลขแจ้งชนิดราคาซ่อนอยู่ในลายประดิษฐ์รูปดอกบัวบาน ในธนบัตรราคา ยี่สิบ บาท และลายกนกสำหรับธนบัตรราคา ห้าสิบ บาท ลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ยังคงอยู่ สิ่งที่เปลี่ยนไปคือรูปลายไทยด้านข้าง กลายเป็นตัวเลขไทยที่บอกราคาแทน แถบโลหะเปลี่ยนเป็นแถบสี ได้ฝังลงในเนื้อธนบัตร ปรากฏให้เห็นเป็นเส้นประ ซึ่งแถบนี้สามารถเปลี่ยนสีได้เมื่อเราพลิกเอียง ภายในแถบสีมีตัวเลขขนาดเล็กบอกชนิดราคาของธนบัตร ซึ่งสามารถเห็นได้ทั้งสองด้านเมื่อยกส่อง ลวดลายเส้นนูนพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ ตัวอักษร ตัวเลขแจ้งชนิดราคา และพระครุฑพ่า ที่ทำให้รู้สึกสะดุดเมื่อสัมผัสด้วยปลายนิ้ว นอกจากนี้ยังมีลักษณะพิเศษภายใต้รังสีเหนือม่วง ที่เป็นลายประดิษฐ์อยู่มุมล่างด้านขวาของธนบัตร และเส้นใยเรืองแสง เหลืองแดงน้ำเงิน ในเนื้อธนบัตร และนี่คือรายละเอียดของธนบัตรชนิดราคาต่ำแบบ สิบหก ที่เราควรทราบ แต่ไม่ว่าลักษณะป้องกันการปลอมแปลงจะมีความซับซ้อนอย่างไร การตรวจสอบธนบัตรที่น่าสงสัยก่อนรับ ก็ยังคงเป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุด ในการปกป้องตัวเองจากธนบัตรปลอม